ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
บอกว่าพลังของของแฟนคลับยอดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เอาสองคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าจริงๆจุดเริ่มต้นที่เลือกน้องซีกับน้องนุนิวเพราะอะไร
อ๋อจริงๆเราเคยไลฟ์กันมาก่อนค่ะเคยให้น้องซีกับน้องนิวไปไลฟ์ที่เป็นสตูดิโอเนาะแล้วก็เชิญแฟนคลับมาแล้วรอบนั้นมีคนมาร่วมเป็นพันทั้งที่เราเอาแค่ยี่สิบคน
อืม อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้โหสองคนนี้ กำลังของแฟนคลับแล้วก็ด้วยตัวน้องเองด้วยความน่ารักของน้องนิวและพี่ซีเนาะของเฮียเนี่ยก็เลยเหมาะกับแบรนด์ด้วยค่ะก็เลยเลือกทั้งสองคนมา
ค่ะ อ่า เออ เออ อย่างผู้โชคดีรายแรกวันนี้เกินคาดไหมคะ
สุดมาก
ตกใจปึ้งในมือไหมครับ
เออจึ้งเลยไหมคะจึ้งเลยไหมคะ
อะไรเอ่ยตอนแรกเรานึกว่า
เออ
ตอนเรานึกว่าแบบเขาไปปริ้นอะไรมาหรอ
จ้ะ
อ๋ออันนั้นคือของเราหรอที่เราทำไปตกใจมากน่าจะสี่ร้อยชิ้นนะคะที่เราลงไป
เออเออ เออ
ประมาณแสนเก้า
ผู้ชายเกินมาก
ไม่ พูดพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
ด้วยความที่มีแต่รสชาติของเด็กของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆเอ่อ Mondahmin เนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะไม่ได้มีรสชาติเยอะขนาดนี้แต่ว่าเรามีงานวิจัยมาว่าในคนไทยเนี่ยชอบหลากหลายมีความหลากหลายมากก็เลยทำทั้งแปดแบบออกมาให้เหมาะกับทุกคนค่ะรวมทั้งเอ่อของ kids ด้วยของเด็กนะคะแล้วก็มีสองรสเป็น mixed berry กับเกรปฟรุตก็มีเหมือนกันอันนั้นก็สามารถส่งชิ้นส่วนร่วมได้นะคะอย่างแปดแบบที่น้องนิวเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นคาวาอี้เนาะของพี่ซีก็จะเป็นเอซ่าฟูนะคะสองอันนี้ก็จะเป็นสองตัวที่ขายดีที่สุดของ Mondahmin ค่ะ
ประสบการณ์ในการที่แบบว่าใช้งานก็จะต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างคาวาอี้เนี่ยก็จะหวานหวานแบวน่ารักนะอย่างของพี่ซีก็จะมีความชื่นแล้วก็รุนแรงนิดนึงแต่ว่ายังอ่อนโยนไม่แสบปาก
อ่ะนุนิวรีวิวความคาวาอี้หน่อย
รีวิวความคาวาอี้เหรอครับ นี่ไงวันนี้ใส่ชุดมาเลยครับ
อ๋อ
ดูคาวาอี้สีชมพูเหมือนขวด
อ่า
Mondahmin เลยครับ
มันมันมีความจำเป็นกับเราอย่างไรบ้างกับแบบนี้ปาก
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียว เพียงพอแล้ว แต่ผมว่าไม่ครับผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงขนาดนั้นครับ ไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากแล้วน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆในซอกในร่องปากเนี่ยช่องปากสิ
อ่ะพี่
พี่ซีพี่ซีครับความจำเป็นในการที่แบบต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
ครับ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้าง
อย่างที่หนูบอกเลยเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันสะดวกด้วยครับ เราไม่ต้องพกแปรงฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็พกยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่
อ่า จ้ะ อืม
ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แสบปาก เพราะว่าเราเคยใช้แบบเคยใช้แบบนานมากแล้วมันแสบปากเพราะเราบ้วนปากเราก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะอันนี้แบบว่าบ้วนก็เป็นสูตรอ่อนโยนไม่แสบปาก
อืม
อย่างที่ความเมื่อกี้มีผู้โชคดีแล้วสามท่าน เหลืออีกเท่าไหร่นะสิบเจ็ด
ก็มี
ไม่มีไปแล้วหนึ่งท่าน
อ๋อ
หนึ่ง
เหลือสิบเก้า
หนึ่งท่านเหลือประมาณ
ท่าน
ท่าน
สิบเก้าท่าน
สิบเก้าท่านค่ะ
อ่า
กิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างกับคนที่จะไปญี่ปุ่นกับซีนุนิว
อ่ามีอีกสิบเก้าท่านนะคะแบ่งเป็นสอง part part แรกเป็น top spender เก้าท่านนะคะซื้อที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีสินค้า Mondahmin มีใบเสร็จเอามาลงทะเบียนผ่านหน้า
อ่า
Facebook จะมีรายละเอียดอยู่เก้าท่านนะคะที่มียอดซื้อสูงสุดได้ไปเลยทันที
ค่ะ
อ่ะแล้วก็อีกอันนึงหลังจากซื้อแล้วตัวขวด Mondahmin นะคะมีไหมเอามาไหม
โอ้ยมีขวดขวดอยู่ตรงนี้ขวด
ขวดขวดอยู่ไหนครับพี่
ขวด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 ขอขวดเนี่ยค่ะ insert ขวดค่ะ
น่ะ insert เร็ว insert พูดถึงขวดต้องมา
ขอ insert ขวดหน่อยค่ะ
สินค้าต้องเข้าค่ะตอนนี้
พัดค่ะเริ่มใหม่
ขอเป็นสีชมพู
ปีนี้ไม่เลย
พูดพูดไปก่อนค่ะตอนนี้พี่อาร์ลบโลก
ด้วยนะครับ
บ้วนอยู่บ้วนอยู่
แล้วค่ะ
ยังไงยังไงนะคะ
ยังไงยังไงกำลังมา
เอาพูดก่อนเอาพูดก่อน
อ่าก็คือหาตัวขวดนะคะเอาฉลาก
กำลังมา อ่ะ อ่ะย้ำอีกทีตัวขวด
ค่ะ
ตัวขวดอย่างนี้
ขวดมอน
ฟ้าหรือเปล่า
ถูกไหมคะถูก
ดามิ
อ๋อ
อ่ะย้ำ
ไหมคะ
ขอบคุณครับ
อีกที
ย้ำอีกทีค่ะ
เออ
ตรงนี้นะคะกรีดมันออกมาค่ะอย่ากรีดหน้าน้องนะกรีดตรงนี้มันออกมานะคะ
อ่ะกรีดมันออกมาอ่ะกรีด
ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลส่งไปรษณีย์มาค่ะตู้ปนสเก้าสิบเก้า
โทษทีค่ะผิดสีค่ะ
อ่า จบแล้ว
พี่ซีมามา
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวได้ตรงสี่อ่า
เออ
ค่ะ
ครับ
แล้วส่งมาที่ตู้ปนเก้าปนสเก้าเก้าพระพาชัยหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ
อ่า
ส่งมาได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง สามสิบ พฤศจิกายน
อ่า
แล้วสิบคนที่ส่งมาจะได้ไปกับพี่ซีและนิวแบบ exclusive มากๆ ไป ไปขึ้นลำเดียวกันเลย ไปแบบเที่ยวด้วยกันเจอกันตามสถานที่ต่างๆ
เออ
ซึ่งแนะนำไม่ได้กรีดที่บ้านไม่ได้กรีดที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตคือซื้อก่อน
อ่าไม่ควรนะคะ
ซื้อก่อน
ซื้อไปก่อน
ไม่กรีดเออไม่กรีดกับซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้
โอเค
ถ้าถ้าเราเราจะไม่ไปประกันตัวอยู่ที่อ่าใช่
นะ อ๋อไม่ประกันตัวด้วย อ่ะอยากให้ซี
ค่ะ โมเดลฝากสำหรับ Mondahmin นิดนึงครับ
นิว เราเป็นไกด์พาไปทัวร์แล้วว่าฝากผลิตภัณฑ์จ้ะ
ครับผมก็ฝากนะครับฝาก Mondahmin ด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทาง Mondahmin ให้โอกาสให้เกียรติผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับ ก็ บอกเลยว่า Mondahmin ถ้าลองใช้แล้วจะติดใจแน่นอนครับ อย่างที่ คุณนิวบอกครับว่ามีแปดสูตรเลยให้เลือกนะครับ มีเยอะมากสำหรับคนไทยที่ค่อนข้างชอบความหลากหลายครับ อย่างผมก็แนะนำนี่เลยสูตรคาวาอี้ครับเขาจะมีกลิ่นผลไม้ด้วยที่สำคัญบ้วนแล้วไม่แสบปากแน่นอนครับ
สีสักนิดนึงครับ
ครับผมจริงๆก็ฝากทุกคนเลยครับผมก็ตัวนี้ผมก็ชอบชอบที่สุดนะครับผมเท่ๆสปอร์ตนะครับผมก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมงานครั้งนี้นะครับผมก็ฝาก Mondahmin ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ insert นิดนึงจ้า
อ่ะถึง insert ค่ะ